ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มหาเฮงพาม่วน ก็มาติดตาม อ่าเสี่ยจวนครับ เสี่ยจวน เพิ่นสิมาเล่าความฝันให้ฟัง มื้อนี้ก็มีงานนั่น ต้อนรับ หุ่นรูปเหมือนปู่ชีปะขาวครับ อ่าเพิ่นสิแห่ครับ ก็เลยแอดมินก็เลยไปพ้อเสี่ยจวนครับถามข่าวถามข่าวเพิ่น อ่า งวดนี้เพิ่นก็ให้แนวทางมาอีกแล้วครับเพิ่นฝันดีเด้เพิ่นว่างวดนี้แก้คืนเพิ่นว่า เอาเพิ่นฝันจังไดกะ ไปรับชมรับฟังนำกันครับบรรยากาศครับอ่าเพิ่นมาต้อนรับ อ่าปู่ ชีปะขาวครับที่เขาเจ้า ขนส่งมาจาก โคราชครับ อ่าไปฟังแนวทางนำกันเสี่ยจวนเพิ่นสิ มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี บ่ผู้ใดที่ติดตามเพิ่นเนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
เอ่อ เออไปกินปลา
หืม
เออไปเขาไปจูบปลาอยุสา เขาไปจูบปลาอยุสาคือเป็นอยุทงหน้านี่แหละว่าไปกินปลาเด้อว่าซั่น บัดนี้ ผมว่ามันแดดหลาย ว่ามันแดดผมเลยเข้าไปอยู่ในโฮม มันมาล่ะ
ครับ
ไอ้อยู่ในโฮมไป ไปอยู่ในโฮมแล้วนั่งหากินปลาอย่างนั้นเขาจูบปลาก็ก็จะบกแล้ว มันไปเห็นไข่เด้ไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วยบ่เสีย
ไทย
เออไปไปยึดไปไปยึดใต้โฮมไผ่แหม เอามันไข่ยังมาไข่อยู่นี่ฮะเราก็เลยไปเก็บเอามาสองหน่วย แล้วมันเป็นเอามันคือหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยมันเป็นไข่เป็ดกับไข่ไก่
อืม
ไข่เป็ดกับไข่ไก่มันนี้ไปตีจังไรบัด
อืมไปสู่ป่า
เออไปสู่ป่าเขาเลย เอื้อนไปอยู่
ปลาแปดไข่ไข่สิบ่เป็นศูนย์
บ่ไปนั่งไปนั่งเศร้าหอมป่าบ่ได้มันบ่ได้โบกอะนะมันบ่ได้จูบบ่ได้โบกแล้วเอื้อนไปกินปลาหมู่พวกกันละ
ครับ
รักษาป่า เดี๋ยวเขาไปรีอยู่โฮมมาแล้วไปพอไข่
อืม
ไปพอไข่ไก่สองหน่วย
ไข่ไก่สองหน่วย
เออ
สองศูนย์แล้ว
ไอ้พอไข่ไก่สองหน่วย
อืม ครับผม
มันเป็นไข่เปียกกับไข่ไก่
โอ้ยางละหน่วย
มันหน่วยเอออย่างละหน่วย
อย่างละหน่วย
มันจะออกบ่ แปดเก้า
มันจะทั้ง
แปดเก้า
เออจะได้บ้านเลขที่ปูพอดีเนาะ
มันเลขที่ปู
โอ้เฮียเฮียได้ตีเป็นแปดเก้า
เออ แม่นจัดลอตเตอรี่วันนึงได้ห้าใบวันนึงเขาเอาไปขายให้วันนึง
โอ้ห่วย
ห้าใบซื้อว่าได้สิบใบได้สิบห้าใบแล้ว
โอ้แปดเก้าเนี่ย
แปดเก้าครับ
สำหรับงวดนี้นะงวดวันที่สิบหกนี่นะ
ครับ ครับ
โอ
มาวันนึงห้นักหลายสองแสนสอง <laughs> ขอโทษหลายๆเลย
งวดนี้สอนทุกขึ้น
เออนี่ก็ที่ขอจะขึ้นแน่
เออ เออ
ขอมานึงวิ่งสามพี่น้องเอ้ยว่าถือเลย
เออ โอ
วิ่งสาม้ บนแสนหนึ่งล่างหาหมื่น
อืม
เดี๋ยวเขาให้เขาไปสองตัวไม่เขาให้ตัวเดียวเขาไปมันถือ เออ บัดนี้ บัดนี้เอาเรียนแปดสามสามแปดว่าฝันว่าได้ยิงปืน
ครับ
จุดสามแปดเนาะมันเนาะ
เออแมนแมนจุดสามแปด
จุดสามแปดมันถ้ามันเป็นจุดสี่แปดใช่ป่ะ
มันบ่มีเด้
เออมันมีเลย
โอ
มันมีแต่จุด้สามแปด
นั่นล่ะก็ได้
เออ
ก็ได้บ่ถือ
อืม
บัดนี้ไอ้เว้าขวัญเมียให้ฟังเด้อบ่า
อ่า
เนาะ บ่ถือว่าเฮาซื้อหลายบ่า
ง่าย
สิตายสิบ่คือซื้อหลายแท้ว่าซั่น ว่าให้เฮาเสยว่านี่ครับ
ผู้ใดล่ะว่า
เมียเว้าขวัญเมียเด้บัด
นาน นานเห็นบ่ขันยามได้
เบิดสองแสนสองอันยามถือจะคือซื้อน้อยเท่าว่าซั่นว่า บ้าคือเป็นตาสั่งเลยเมีย
อ่า
อย่าเว้าเด้อมันเดี๋ยวเข้ามาได้นี่แล้วดิ
เขาก็ย่าเขาบ่เป็นหยัง
นี่
เออเมียบ่
เราอนุญาตแล้วว่า
เออ
เราอนุญาตเรารู้อยู่นี่
เออ
อย่า
เออเพราะว่า
เว้า
ถ้าเฮาถือ
อ้าวนี่เด้เพื่อจะเว้าเลี้ยงเลขนะ
เออเออแปดเก้าแปดแล้วตัว เห็นแล้วเอออยู่ใกล้ๆเออเก้าแปด
อ้าวนี่เด้
มาอีกแล้ว
อีหลีเลยเออว่าอีหลี
บังเอิญแต่เตี้ย
บังเอิญนี่เนี่ยจ้า
เรียกรถคันมัน ครับครับสายไฟว่างานนะครับ
แต่
กันเก้าเก้าแปด
รถตู้มาบางหันมา
อืม
เก้าแปดเก้าเก้า
ส้นเสาไฟ
แปดแปดเก้าเก้า
ปะ
ป้ายแดง
เรื่องอันเดียวกันตัว
อัน
จ้า
อันนี้ก็เห็นฝันไข่เป็ดไข่ไก่
เดียวกัน นี่เด้
นาน
เออ
นี่เด้เราตีความฝันเลขกันอยู่นี่ล่ะ
เออก็ยังตีอยู่มันก็เข้ากันเขาดี
โอ้ยรู้สึกว่าเข้ากันแล้ว
อืม
อืมเมียน่ะโอ้นายหลาย
เออนั่นบ่ทันแล้วเดี๋ยว
บัดนี้อันเงินเบิดไว้ยืมเด้อบ้าอีกล่ะ
อ่าอ่า
ว่าสิบ่ให้ยืมผู้ใดเขายืมบ่
เออ
อืม
แต่ว่าใบที่ใบทักเขาก็โอนไปซื้อเจ้าของหมด คือเป็นแต่สร้างเนาะเมีย
เออ เอาระบายเลยบาดได้ระบาย
เออ
แอดมินสิลงได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ
เออล่งโลด
เออ
เออ
สร้างเว้ย
เนี่ย
ลง
เออ
ที่ที่ให้ลงบ่นี่น่ะ
เออ
เออล่งโลดล่งโลดว่าเป็นยังครับ
ฮะ ลงรถติ
เออ
ย่ามันนั่น
คนคำคำดอกเนี่ยเพิ่น
เอาเฮาเออบ่บ่บ่เป็นหยังครอบครัวบ่เป็นหยัง
โอ้เฮฮาอยู่เนาะ
เอองวดเอาแปดแสนแปดแสนหนึ่งหมื่นเนาะ
อ่า ครับผม
ไอ้เขาโอนเขามาธนาคาร เอามาสิเป็นผู้แบ่งให้มาผู้ละเครื่องเลย
เออนั่น
อ่า
เออ เจ้าของดีใจก็เฮาเฮาถึงว่าน่ะ
เออ
บัดเฮาบ่ถึงคือซื้อหลายแท้คุณจักว่าสิบ่ออกอยู่ว่าซั่น จักว่าอยู่จักว่าสิบ่ออก
เออ
เออ คุณจักว่าสิออกบ่ออกเขาเขาก็บ่ซื้อแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ
บัดนี้ บัดนี้บ่ให้ยืมเด้อว่าซั่นหมดแล้ว
อืม
ว่าซั่นเพราะว่าเจ้าซื้อหลายโพดว่าซั่น
อืม เออ
ว่าให้เฮายืมจักเฮ็ดจังได๋เหลือเป็นแต่สร้างหลายเมียก็ได้
เออ
ถ้าเฮาได้คือซื้อน้อยแท้
เออ
ฝันคักกระดอดว่า
เออ
เป็นแต่สร้างโอ้
แบ่งให้ความบ่คนละ
เออ
เออแบ่งแบ่งผู้ละเครื่องเลย
คนละเครื่องบ่เสีย
เออ
บัดนี้เขาแบ่งมาว่าเพิ่นได้ถึงแปดแสนกว่าแล้วเขาโอนเข้าบัญชีเพิ่น
เออ
อืม
เขาจะแบ่งให้ผู้ละเครื่องเลยถ้าว่าแบ่งให้เฮาสองแสนมันเครื่องก็ได้เครื่องสองแสน
เป็นจังสั้นล่ะยังว่าเมีย
เออคือเออสั่นเนาะอันนี้มันคือวิได้เอาอยากได้ว่าซั่นแต่คือซื้อหน่อยแท้ฟันคักกระดอกว่าซั่น
ย่ามบ่
วัดสี่ศูนย์สี่เพิ่นทั้งบนทั้งล่างดิ
เออทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เสียเราตัว
เออบัดนี้เราว่าเราว่าให้เฮาไปเท่าที่เพิ่นเดือนสิบ่ให้เฮายืมเงินว่าซั่น
อืม เออ
ย่ามเสียบ่แบ่งเครื่องตีบ่เสียซอยย่ามได้ผัดแบ่ง
บ่ แล้วเขาจะให้เฮาไปยืมผู้ใด
เออ
เออ
รถแท็กซี่หาค่าก็ไปซื้อเจ้าของหมด ซื้อผัวบ่มีจักอย่าง
เอาเต็มที่เลยค่ะเสีย
เออ
เออ
เฮียนก็แต่ว่าหลายหลังก็เป็นของเขาหมด เจ้าของบ่มีหยัง
สรุปแล้วมิแต่อยู่ในมือนั่นบ่
อันนี้ก็ต้องนับเด้เมียบ้านเมียต้องเบิ่งดิ อย่าเฮาไปจำแหม
อันนี้ให้ยืมใส่
เออ
เออ
เมียครบบ่ครบเตี้ย
แสดงว่าเมียให้ยืมใส่
เออเมียเป็นตาสร้างตาสร้าง
อันยกมือก็ยืมเมียมากบ่
เออเดี๋ยวเออเมียก็สิว่าให้ ต้องเบิ่งเด้จำบ่ได้เด้เด้บ่ให้จำให้หยัง
เออ
โอ้ยมีแต่เสียกับส่ง
เออ
เออ
แม่นหมดรถล่าแม่นของเขาหมดเลย ที่หาคาดบ้านเซาก็ตั้งว่าหลายหลังกันเป็นของเขาหมด
เขาเว้ย
เออ
สิได้รถเครื่องห้างจะขั้นบ่กันละวะ
บ่ได้หยังแล้วมอไซค์ก็ยังบ่มีอยู่
ผู้ใดจะซื้อตามเสียก็ได้นะ
เออเออ
ที่แน่
เอาถามเสียด้วยงวด
เฮียแล้วเนาะ
อุตส่าห์ว่าสิมาเจอเนื้อคู่ไหม
นี้จัดงวดใดโอ๊ตตัวใดจ้า
งวดนี้ ฝันว่าไปเขาเออไปจูบปลา
ครับ
ค่ะ
ก็ ว่าเขาจูบปลาวันนี้มันแดดหลายป่าว่าว่าว่าน้ำบ่ได้บก
ปลาก็แปดค่ะ
เออเรียกไปนั่งอยู่ก่อไผ่ผู้เดียวไปเดี๋ยวไปไปเห็นไข่สองหน่วย
อืม
แปดสอง
อืม
อืม
ไข่เอาไปจับขึ้นมาเอามันคือหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยเห็นบ่
ไข่เป็ดกับไข่
เขาแล้วเขาเขาจะเอาเบอร์เขาเขาจะว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่ตัวเอาโลดว่าซั่นเพราะว่ามันเที่ยวมาไข่อยู่ดีประจำมาแต่เพิ่นว่า
อืม
เอามันหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยแล้วตี เป็ดก็สิเป็นแปดเนาะ
โอ้ไข่เป็ดไข่ไก่
นะ
เจ้า
ผมก็คิดว่าจะเป็นเก้ากับแปด
โอ้เป็ดไก่
แม่นครับ
แล้วมีไข่สองฟอง
ครับ
แปดเก้าสองสองเก้าแปด้
โอ นั่น
น่า
ว่าล่ะ
เออเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ถูกต้องคุณพี่ไม่ต้องไปคิดอะไร
อย่าจะเป็นศูนย์ศูนย์นั่นล่ะแฮงว่ามาก กลับขึ้นมาเป็นศูนย์ศูนย์กลับใช้มืออันเดียวเนาะห้าร้อยมันเป็นห้าได้ออกนะ
เออ เออหาหาหาศูนย์ศูนย์
อร่อย
เออ
เอาไปอีกละเตี้ย
คันวิ่งเด้วิ่งตัวใด
เงินมันนึกว่าสองแสนสอง
ขอบคุณค่ะ
ผมมั่นใจแปดนะ
วิ่งแปด
เออวิ่งแปด
เออ
คันสามจุดสามแปดวิ่งแปดอย่าสิได้เด้เนาะ
สวัสดีค่ะ
แมนเพิ่งฝันว่าผู้สาวมามักหลายๆงวดเนาะ
ครับผม
ผู้หญิงมากอดสามสี่คน สี่ก็หลายโพดมือ
ว่าเป็นเรื่องจริงบ่นั่น
ครับ
เอาเรื่องจริงมาเว้าบ่นั่น
แมน
ตอบอย่างมั่นใจแล้วเสีย
เออ บอกปานได้ก็บอกกันซะแล้วนะจะบอกเออนั่นหรอกกระถึงมา
<laughs>
ตั้งแต่หลายงวดแล้วล่ะหกเจ็ดงวดได้เงินประมาณสองล้านกว่าบาท
ครับผม
เออ
ยังสิได้น้ำเพิ่นเนาะ
ไม่มีความว่าบ่ถือกับงวดก่อนนั่นล่ะบ่ถือเขากินขึ้นไปแล้วสามแสนกว่าบาท ที่ว่าเงินอยู่นำเมียมันจะเอาว่าซื้อได้บ่บาท
นั่น
<laughs>
ยืม ได้ว่าเท่าจะไปลงทุน
เออ เออยืมไปฮะบ่ให้ยืมแล้วซื้อหลายกระดอกว่าซั่น
อืม
หูจักว่าว่าสิบ่ออกยังซื้อยังหลายกระดอกกระเดี่ยว่าสบายเฮา
เออ
ไม่ว่าถือกันชื่อน้อยแค่
เออยังยังถือฝันคักก็แล้วก็บ่ซื้อเด้หลายๆว่าซั่น ฝันว่าแปดแสนกว่าก็ยังว่าบ่ได้หลายอยู่เฮ็ดจังได๋
แปดแสนกว่า
แม่น
ก็ซื้อหน่อยแท้ติ
สี่ศูนย์สี่น่ะ
สี่ศูนย์ถูกทั้งบนและล่าง
อยู่ข้างล่างข้างบน
เออ
ถูกทั้งโต๊ะและเต็ง
ทั้งสามตัวฟันจังไดจังแปลว่าสี่ศูนย์สี่
เรื่องสาว เอากับฝันว่าน้องสาวนี่เด้เอาเงินไปให้ใบสี่สิบก็ยังว่า
โอ้ยสี่สี่
เออไปยืมรถผมรถเบียนว่ามีขับเป็นบ่จะไปส่งแม่บ้านน้องบัวบานว่าซั่นว่า
อืม
ค่ะ
บัดนี้กลับขึ้นมาเอาเด้เงินใบใบใบห้าสิบมันมันน้อยก็ใบห้าสิบแล้วจะบ่เบิ่งดิจะมันใบสี่สิบมันออกมาใหม่ว่าซั่น
ป้าดโถ
เราก็ได้ถือหลาย
ฝันแม่น
เออฝันแม่นเป๊ะอีหลีตัวละ ก็เลยมาซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่ บัดนี้เลขออกอันเลขล่างมันออกเอียงอ่ะศูนย์สี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ยแม่ว่ากูซื้อเสียศูนย์สี่หลายว่าซั่น บัดนี้ครับมันบอกกำลังเถียงกันว่าบ่ได้ถึงอยู่แสนเอ็ดตอนนั้น
ค่ะ
โอ้ปีได้บ่เนาะบาทนี่
อืม
บัดนี้บวชออกมาสี่ศูนย์สี่บัดนี้เฮ็ดเต้นดงดงว่าเมียก็ได้
เว้าไว้เสีย
เออเงินเฮาเจ้าของเป็นผู้ซื้อเนาะ ซื้อห้าศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์สี่
เออ
พันคูณพันได้หกแสน
อืม อืม
ต้นก็ให้แสนหนึ่ง แล้วก็มาถือเลข สองตัวเนี่ยสองแสนเอ็ดเท่านั้นล่ะ
เพลงแหมให้พ่อปู่ชีวขาว
นั่นล่ะตอนนั้นซื้อบ่หลายเดือนกันมันเจ็ดหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เอา
เมื่อ
เนาะ
บนล่าง
มันว่าจะเอาคักๆอยากจะมือขี่แตกก็ได้ไม่จะเขาขี่แตก ได้หลายโอ้ย
เออแก่ไม่แก่ไม่เฮียงวันนี้เนาะ
เออ
อ่า ได้ไข่และล่ะได้กำและเด้เนี่ย
แม่นแม่นถือกี่ดอกเนาะ
แต่ใครสิบ่ได้หรอบ่
ได้กำไว้แล้วเด้ไข่นี่
สำหรับเฮียจวนงวดนี้เฮียจวนเราจัดไว้แล้วแปดเก้าเก้าแปดป่ะครับ
ครับผม
เออ
อันอันศูนย์ศูนย์นะได้จัดไว้ป่ะครับ
บ่บ่ผมบ่มักเลย
โอ้ย
งวด
แล้วมักเลขแปด
ยันเออ
งวดนี้ผู้ใดสิขี่แตกค่ะ
เออ
เจ้ามือเจ้ามือ
อย่าเอาขึ้นอยู่อย่าอย่ามืออย่ามือขี่แตก
เจ้ามือ
อ้า
แน่นอน
เจ้ามือค่ะเขาต้องเอาเจ้ามือตัว
ว
เออแล้วว่าแปดเก้าเก้าแปดไปซื้อ
เออ
ค่ะนี่เราคุยสนุกสนานดีนะคะ
แปดเก้าเก้าแปด
เออ
ครับผม
พูดเล่นแต่เป็นจริงนะครับเฮียจวน
ก็ได้
แปด
เออ
อืม
เก้าเก้าแปดแต่เฮียสรุปเนาะ
พูดเล่นแต่เป็นจริงนะครับเว้าสนุกสนานนะครับอย่าถือสมถือสานะครับ
เออแล้ว
ในคลิปนี้นะครับ
เออ
เป็นคลิปที่
คลิป
เอ่อ
อย่าบอกค่ายเครียด
ใช่เกียรติ
ค่าย
เออ
นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
เครียดนะคะเฮา
แปดเก้าเก้าแปดนะครับพี่น้อง
เออ
เออ
ครับ
เฮาเครียดอยู่กับอ่าหวยมาโดนแล้ววันนี้
อืม
แมน
เราก็เลยเว้าให้คลายเครียดเนาะ
เออ
เอออย่าไปซื้อหลายๆผู้ใดก็ได้เนาะเออ
อืม
เอฟซี
ค่ะ
ก็จะซื้อหลายๆซื้อพ่อพอได้ฟัง
ก็ได้ฟัง
ครับ
ยายมันเดือดร้อนครอบครัวเจ้าของ
ค่ะ
อื
เออซื้อให้มีสติเออ
ม
ค่ะ
อย่าประมาท
ค่ะ
เออใส่ก็อย่าประมาท
ค่ะ
มันสิมันสิผิดไทยใจไทยบ้านเจ้าของ คือของผมเป็นบ่
ค่ะ
ไว้ยืมเด้อว่าซั่นบ่แล้วอยากซื้อมันหลายว่าซั่น
เออ รถรถ
ครับครับขอบคุณเสียหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันข้อมูล
ครับสวัสดีครับเราเรื่อยๆทุกคนเด้
แบ่งปัน
ครับ
อเราเราเรื่อยๆทุกคน
โชคดีงวดนี้เอา
รวยรวยใส่
ครับ
รางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะเด้อเสีย
ปีใหม่เนาะค่ะเสีย
แปดกับเก้า
แปดกับเก้าค่ะท่านผู้ชม
แปดกับเก้านะคะ
อืม
เออวิ่งเลยแปดกับเก้าว่ามีพลาด
แปดเก้า
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจัดหนักให้
ตรง
วิ่ง
เยอะ
กันค่ะ
แปดวิ่งเก้าว่าไม่ผ่านแล้วสั่นค่ะ
ตรงกันครับรถตู้ที่มาบ้านปูมาชนเสาไฟค่ะ
เจ้ ผมว่าได้เห็นเยอะ
ค่ะ ป้ายแดง
อืม
รถตู้ป้ายแดงเก้าแปดเก้าเก้า
นะคะ
อ
ครับคืรับ
ม
แม่หอมหวนนะ
ครับ
เก้าแปด
บ้านเลขที่เลขที่ปู
เออแล้วก็เออคือคือคือนะ
ค่ะ
เก้าแปดเก้าเก้าเตี้ย
ค่ะ ตรงกับเลขที่ปูอีกนะคะ
อืม
อ่า
เลขฝัน
เก้าเก้าแปดเอ้า
อืม
บ้านเลขที่ปู
ว่าไปไซดอกอ้อมอยู่นี่ละ
แม่นแม่นถูกต้องแล้ว <laughs> ก็แม่นแล้วสิ
<laughs>
ค่ะ
เออ
คุณพี่คะหนูขออนุญาตได้ไหมคะ
เออ ได้
หมู่บ้านหนูไปสมัครเป็นตัวแทนสื่อเครื่องน้ำโคเวพี่เบิ้งเลขหนูได้ตัวใด
อืม
ปูละวาเลยพี่น้อง
เออแล้วหายายเออโคราช
เล่าเล่าให้ปล่อยให้ย่ายโคราช
เก้าหนึ่งหก
เจ้าภาพ
ฮะ
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
เอาปูให้
อืมเพิ่นขอพอดีเมียพอดีเมีย
เอาไปถามเราคุณแม่ปูให้เดี๋ยวนี้
ไอ้อยูน้ำกันแล้วก็เห็นอยู่
เจ้อ โอ้บ่บ่
นี่นะถามเสียแล้วว่าถ้าถามตัวแล้วบอก
อืม
บ่ได้
โอเคโอเค
สัมผัสเราก็ได้ซื้อ
ค่ะ
เฮ้ยเอาเงินมาเฮ็ดต้นเงินหลายหลาย
โอ้เจ้าภาพครับเนาะเจ้าภาพเพิ่น
เป็นเจ้าภาพหมด
แม่นเหมือนเลย ตู้เย็นนี่ยังเราซื้อมาเหมือนเลย
กองฝากให้ วัดเนาะ
นี่เหมือนเนี่ย
นักจัดเต็มนะคะงวดนี้
เออ
เหมาให้เกลี้ยง
อ่า เกลี้ยงแพงเลยนะคะ
เหมาให้เกลี้ยง
เออ
แปดเก้าเก้าแปดมีเท่าไหร่เอาหมด
ครับผม เลขเพิ่นมักเพิ่นฝันได้เพิ่นตีเป็นตัวนี้เนาะ
เออซื้อซื้อผมผมซื้อซื้อตัวเดียวเลยเนี่ย
ครับผมเพิ่นฝันได้
คือไงมันได้หลายโหลดเนาะ
ได้ไข่เป็ดไข่
ค่ะ
อืม
ไก่เพิ่นได้ตีเป็น
เออมันสี่เก้าแปดแปดเก้า
เสียใหญ่ใจสปอร์ตเมื่อนักเถือกกระเถือกหลาย
อ่า ครับผม
อืม
ค่ะเถือกกระเถือกให้รวยไปเลยนะคะ
เออ
อืม ครับผม
แปดเก้าเก้าแปดพ่อ
เออ
เลขฝันเล่าจ้าเลข
อืมเด็ก
เออ
ฝัน
ฝันเด็กฝัน
ปันเอาปันเอา แล้วมาถึงก็เรียกว่าเลขที่คนนี้เลย
อ่าบ้านเลขที่ปูเนาะ
ค่ะบ้านเลขที่พร้อม
เออ
มาเดี๋ยวออกจากเทียเนาะเฮียเนาะ
บ้านเลขที่ปูพร้อมนะคะ
อืม บ้านเลขที่ปูบ่แน่เด้เก้าเก้า
อืม
แต่นอแผงลอตเตอรี่มันแล้วบอก
แปดงวดนี่
เหมือนแล้วแล้ว
แปดเก้า
อาอาจสิมาได้งวดนี้เพราะว่า
ฮะ
เอ่อบ่ได้ออกจากเทีย ดังอยู่ซุงวด
เอาอย่างนี้ยังมีอีกอยู่ตัวนี้ไหมพูดถึงเบิ่งเอายังรถก็มีอีกก็มีอีกดึงไปถึงว่าก็ไปเห็นอีกล่ะ
ว้า
เอ้ยนั่นน่ะ
ได้
ดิ
โอ้มันเป็นละจักมันเป็น
แม่นี่หลีเราเอาไว้หมด
เศร้าสามสิบใบแล้วบ่นี่
เออ ยังรถอีกสิบก็ไป
อืม
อืม
ยังเสียวอีกอยู่เรา
เอาเอามามาโลดพี่เอามาเหมือนเลย
จ้าคันมีตัวนี้เอามาให้เสียโลดนะคะ
อืมเออเออ
อืม
ไป
เสียเพิ่นเมานะครับแปดเก้าเก้าแปดครับ
เดี๋ยวจะซื้อแต่
สำหรับงวดนี้เนาะ
เออมากเลย
ไปซื้อน้ำคนกันหน้าวันท่าน
เออ ถ้ามันถือซื้อไปโลด
อ่าเนี่ยเพิ่น
หมดแล้ว
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ยังว่าเล่าขันยุดขันยั่งอยู่นี่เล่าบ่อยเหลีย
เออ เออ
เออ
ไปหาเอามองไม้ได้เอา
เราจะเอาเกลี้ยงเลยเตี้ยเออ
ไปเห็น
เมาอย่างเดียว
ใครเอาไปเอาอยู่หมองไม้กันได้
เออนี่ซื้อไปรถเด้อฮะฝัน
เออ
ฮะแม่นนี่
แม่นเนาะอาศัยดวงเพิ่น
อ่าแม่นเนาะ เพิ่นได้จับเลยเด้เพิ่นว่าเนาะ
เขาถือว่าเราหกงวดเจ็ด
อันมาของเนี้ยน้ำ
อืม
งวดแล้ว
ของเนี้ยนี่บ่จ้า
ครับผม อืม
ถือของเงา
อืม
คือก้อนนี่ก็มามาสั่งที่สอง
อืม
ที่สองแล้ว
อืม
บ่นี่